ไม่ลง เอา
นี่ครับ
พร้อมแล้วครับสำหรับการมาเที่ยวในทริปนี้เป็นการแข่งขันสนุกเกอร์ชายระหว่าง
ลิงกับคนไม่ใช่ฮะ
ยังก่อน
เป็นไงบรรยากาศ บ้านพักเราเป็นไงครับ
ถือว่า ลงนะ ถือว่าเยี่ยม
นี่ตากล้องเรา ปัสกุล คุณรู้สึกละอายใจไหมที่คุณมาบ้านเขาครั้งที่สองแล้ว รู้สึกเกรงใจไหม
อ๋อคือเรารู้สึกเหมือนบ้านตัวเอง เหมือนกับว่าเรากลับมาบ้านหลังที่สองของเรา หลังแรกอยู่ไหน บ้านหัวโทนเนี่ย
มีบรรยากาศข้างนอกก็ฝนรินๆนะฮะ
movement หนึ่งของชีวิตนะ movement
เดี๋ยวเรา เตรียมตัวไปเล่นน้ำแล้วนะครับ เล่นน้ำเตะบอลครับ
The blood pumping round my brain. I grab my bat.
สวัสดีครับวันนี้ พวกเรากำลังสนุกสนานกับคาราโอเกะครับในห้อง บ้านบางทีครับพี่ครับพี่สาวครับเป็นวันนี้เป็นไงครับ
มันเป็นอะไรที่สุดโต่งมันเป็นสิ่งที่ ปล่อยความรู้สึกของเราไปข้างนอก
เป็นมิตรภาพ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ปีหนึ่งได้เจอแบบนี้มัน เป็นอะไรที่สุดยอด ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
แต่พูด
น้ำตาจะไหลแล้ว
ขอเกียรติขอเกียรติครับขอเกียรติครับ ไม่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เดินทางไป เกาะล้านแล้วนะฮะ สักครู่ฮะ เดี๋ยวเช้าแล้วเดินทางเกาะล้านเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เรากำลังเดินทางไปท่าเรือเกาะล้านนะฮะ
ลงโบยกรอกนะ
เดี๋ยว ไปขึ้นรถตู้เร็ว
นักศึกษาขึ้นรถครับ
ไป
โอ้โห สำคัญเลยดิ
เป็นไงครับกอเกียร์ เรากำลังเดินทางไป เกาะล้าน พูดสักคำหน่อยฮะ
นับตลอด
ก็ดีครับผม ต่อไปไปที่ไหนฮะโอ้
เกาะล้านครับผม
เลย
สถานีต่อไป
ก็ไม่รู้
เยอะมากเลย
สาวญี่ปุ่นกัน
มันคงเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก ที่เกาะล้าน เราคงจะได้เจอเขาหอมได้เสียดสีได้สัมผัสกับเขา นั่นคือความ
คุณระวังคำพูดคุณนะครับคลิปนี้อย่าลง YouTube นะฮะ
ลงทำไมฮะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีเรื่อง
เจอเขาครั้งเดียวกะร่วมเบียดเลยทีเดียว
มีร้อยเดียวก็
มีร้อยเดียวก็กะร่วมเพศกับเขาเลย
ไม่ได้นะ
ผู้หญิงก็ไม่ได้ง่ายซะหน่อย
เรากำลังไปแล้วฮะเจอกันคลิปหน้าฮะ
<laughs>